สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Detective Code M ที่ที่ปริศนาซับซ้อนถูกคลี่คลาย และความจริงที่ซ่อนเร้นจะถูกเปิดเผย ผมนักเล่าเรื่องนิยาย วันนี้ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่คดีฆาตกรรมที่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แต่กลับนำไปสู่ความลับดำมืดที่สั่นสะเทือนไปทั้งวงการ สิ่งเล็กๆ ที่ว่านั้นคือเสื้อเชิ้ตสีขาวที่เปื้อนคราบเลือด และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือคราบเลือดนั้นกลับถูกซักทำความสะอาดมาแล้ว ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด เสื้อเปื้อนเลือดที่ถูกซัก มันคือรหัสปริศนาแรกในคดีนี้คดี รอยคราบเลือดซักใหม่ คดีฆาตกรรมรหัสปริศนา ที่จะทำให้คุณแทบหยุดหายใจ พร้อมหรือยังครับ ที่จะก้าวเข้าสู่โลกแห่งการสืบสวนสอบสวนอันซับซ้อนนี้ไปพร้อมกับผม ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย คดีนี้เริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนอันเงียบสงัดของฤดูใบไม้ร่วง ณคฤหสถานหรูชานเมือง ซึ่งเป็นของนักธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง คุณอนันทนโชติ ร่างไร้วิญญาณของคุณอนันต์ถูกพบกลางห้องรับแขกอันโออา มีบาดแผลฉกรรจ์จากการถูกแทงหลายแห่ง เลือดสีเข้มเจิ่งนองพื้นพรมชั้นดี บรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยความรุนแรงและความโกลาหล ข้าวของกระจัดกระจาย แต่สิ่งที่สะดุดตาเจ้าหน้าที่คนแรกที่เข้าถึงที่เกิดเหตุ ไม่ใช่ความสยดสยองของศพ หรือความยุ่งเหยิงของข้าวของ แต่มันคือเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวหนึ่งที่ถูกพับวางไว้อย่างเป็นระเบียบบนโต๊ะกาแฟข้างศพ เสื้อตัวนั้นดูสะอาดสะอ้าน ราวกับเพิ่งถูกซักมาใหม่ๆ แปลกนะ เสียงของสารวัตรคณิตเอ่ยขึ้นเบาๆ เสื้อตัวนี้ไม่น่าจะอยู่ในที่เกิดเหตุแบบนี้ได้เลย เขาจ้องมองเสื้อตัวนั้นด้วยแววตาครุ่นคิด หรือนี่จะเป็นข้อความบางอย่างจากฆาตกร เสื้อเชิ้ตสีขาวตัวนั้นถูกนำส่งยังห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ทันที ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชแพทย์หญิงอริสา คือผู้ที่รับผิดชอบคดีนี้ เธอวางเสื้อเชิ้ตลงบนโต๊ะสแตนเลสภายใต้แสงไฟที่สว่างจ้า คราบเลือดจริงๆด้วยค่ะ แต่เป็นคราบที่ถูกซักออกไปเกือบหมดแล้ว เธอกล่าวเสียงเรียบ ขณะที่ใช้กล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูง ส่องดูบริเวณคราบสีจางๆ บนแขนเสื้อ น่าสนใจมากการที่ฆาตกรพยายามทำความสะอาดเสื้อตัวนี้ บ่งบอกว่าเขามีเวลาพอสมควร และอาจจะต้องการลบร่องรอยบางอย่างออกไป เธอยกเสื้อขึ้นดูใกล้ๆ พลางใช้นิ้วลูบไล้ไปตามเนื้อผ้าอย่างแผ่วเบา ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างติดอยู่ที่ตะเข็บเสื้อ เธอบอกพร้อมกับคีบเส้นใยเล็กๆ สีน้ำเงินเข้ม ออกมาจากบริเวณคราบเลือด เส้นใยนั้นบางมากจนแทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นี่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญ แพทย์หญิงอาริสา กล่าวด้วยความตื่นเต้น เราต้องรีบตรวจสอบเส้นใยนี้ทันทีขณะที่การตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ดำเนินไป สารวัตรคณิตก็เริ่มสอบปากคำพยานและผู้ใกล้ชิด คุณปวีณา ภรรยาของคุณอนันต์คือบุคคลแรกที่สารวัตรคณิตต้องการคุยด้วย เธออยู่ในสภาพที่แทบจะยืนไม่ไหว ดวงตาแดงก่ำจากการร้องไห้ไม่หยุด สามีดิฉัน เขาไม่น่าจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เลย คุณปวีณาพูดเสียงสะอื้น เราเพิ่งกลับจากงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้เองค่ะ สารวัตรคณิตยื่นผ้าเช็ดหน้าให้เธออย่างสุภาพ คุณปวีณาครับ คุณสังเกตเห็นอะไรผิดปกติบ้างไหมครับ ก่อนเกิดเหตุ คุณปวีณาเงยหน้าขึ้น ดวงตาเหม่อลอย ฉันฉันจำได้แค่ว่า คุณอนันต์เขามีปากเสียงกับใครบางคนทางโทรศัพท์ค่ะ ดูเหมือนเขาจะโกรธมาก เรื่องธุรกิจอะไรบางอย่าง สารวัตรคณิตพยักหน้า คุณพอจะจำได้ไหมครับว่าเป็นใคร คุณปวีณาพยายามนึก ไม่ค่ะ เสียงมันเบามาก ฉันได้ยินแค่ว่าเขาพูดถึงเรื่องของเก่ากับหนี้สิน อะไรสักอย่างเท่านั้นเอง คำว่าของเก่าและหนี้สินทำให้สารวัตรคณิตขมวดคิ้ว เขาจดบันทึกลงในสมุดเล็กๆ ของเขาอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักผลการวิเคราะห์เส้นใยสีน้ำเงินเข้มก็ออกมา แพทย์หญิงอริสากดปุ่มบนคีย์บอร์ด หน้าจอคอมพิวเตอร์แสดงกราฟและตัวเลขยุ่งเหยิง ก่อนจะปรากฏคำว่า match ตัวใหญ่บนหน้าจอ เส้นใยนี้เป็นเส้นใยสังเคราะห์พิเศษค่ะ ไม่ใช่ผ้าที่ใช้กันทั่วไปในตลาด แพทย์หญิงอริสาอธิบายด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น และที่สำคัญเราพบว่าเส้นใยนี้ถูกย้อมด้วยสีพิเศษ มีสารเคมีบางอย่างที่ทำให้สีติดทนนานเป็นพิเศษ คล้ายกับชุดยูนิฟอร์มเฉพาะทาง สารวัตรคณิตหันขวับมาทางเธอชุดยูนิฟอร์ม ใช่ค่ะ และมันมีคุณสมบัติพิเศษในการกันน้ำและกันคราบ แพทย์หญิงอริสากล่าวเสริม ดูเหมือนฆาตกรจะพยายามทำความสะอาดเสื้อตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าเส้นใยจากชุดของเขาติดอยู่ ยอดเยี่ยมมากแพทย์หญิงอาริสา นี่คือเบาะแสสำคัญ สารวัตรคณิตลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นเต้น คุณช่วยตรวจสอบแหล่งผลิตหรือบริษัทที่ใช้ผ้าลักษณะนี้ได้ไหมครับ เบาะแสจากเส้นใยนำพาให้สารวัตรคณิตและทีมสืบสวนไปพบกับความจริงอันน่าตกตะลึง จากการตรวจสอบแหล่งผลิตผ้า และบริษัทที่สั่งตัดยูนิฟอร์มลักษณะพิเศษดังกล่าว พวกเขาพบว่ามีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศที่ใช้ผ้านี้ และหนึ่งในนั้นคือ บริษัทรักษาความปลอดภัยเอกชนแห่งหนึ่ง ที่มีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของเหยื่อ สารวัตรคณิตโทรศัพท์สั่งการลูกน้องทันที เราต้องลงพื้นที่บริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งนี้โดยด่วน ตรวจสอบพนักงานทุกคนที่มีประวัติอาชญากรรม หรือมีปัญหาทางการเงิน และที่สำคัญดูว่ามีใครใส่ยูนิฟอร์มที่เพิ่งถูกซักหรือไม่ เขากดวางสายด้วยสีหน้าเคร่งเครียด คดีนี้คงไม่ง่ายอย่างที่คิด เขามองไปที่กระดานไวท์บอร์ดที่เต็มไปด้วยเส้นสายและแผนผังโยงใย ดูเหมือนจะมีเรื่องบางอย่างที่ซับซ้อนกว่าแค่การฆาตกรรมธรรมดา ทีมสืบสวนบุกเข้าตรวจสอบบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งนั้นทันที หลังจากการสอบสวนพนักงานหลายคน พวกเขาก็พบชายคนหนึ่งชื่อ คุณมานพ พนักงานรักษาความปลอดภัยที่เพิ่งกลับจากลางานกระทันหัน และมีประวัติการเงินที่ไม่ค่อยดีนัก เสื้อยูนิฟอร์มของเขาที่ถูกตากไว้ในห้องพักพนักงาน ยังคงมีกลิ่นผงซักฟอกจางๆ เมื่อสารวัตรคณิตยื่นเสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือดที่ถูกซักมาแล้วให้คุณมานพดู สีหน้าของคุณมานพก็ซีดเผือดลงทันที นี่มันอะไรกันครับ เขาสะบัดหน้าหนี ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น สารวัตรคณิตกดดันต่อ เส้นใยสีน้ำเงินเข้มที่เราพบในที่เกิดเหตุ ตรงกับเส้นใยบนยูนิฟอร์มของคุณมานพทุกประการ คุณมานพเริ่มมีเหงื่อซึมที่หน้าผาก ผมผมไม่ได้ทำ ผมสาบานได้ เสียงของเขาขาดขาดหายหาย คุณอนันต์เขาเขามีปัญหากับหลายคนโดยเฉพาะเรื่องหนี้สิน คำพูดของคุณมานพนำพาไปสู่เบาะแสใหม่ นั่นคือเรื่องของหนี้สินก้อนใหญ่ ที่คุณอนันต์เป็นเจ้าหนี้ และคุณมานพก็เป็นหนึ่งในลูกหนี้รายใหญ่ คุณมานพยอมสารภาพในที่สุด เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อน คุณอนันต์ปล่อยเงินกู้นอกระบบให้คุณมนับเป็นจำนวนมหาศาลเพื่อนำไปรักษาแม่ที่ป่วยหนัก แต่เมื่อแม่ของคุณมนับเสียชีวิตลง เขาก็ไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้ทันตามกำหนด ผมขอร้องเขาแล้ว เขาไม่ฟังอะไรเลย คุณมนับเล่าด้วยเสียงสั่นเครือ เขาบอกว่าจะยึดบ้าน ยึดทุกอย่างที่ผมมี ผมไม่มีทางเลือกจริงๆ คืนเกิดเหตุ คุณมนับแอบเข้าไปในคฤหาสน์ของคุณอนันต์เพื่อขอร้องอีกครั้ง แต่คุณอนันต์ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย แกไม่มีวันได้คืนแม้แต่บาทเดียว คุณอนันต์ตวาดใส่ ฉันจะยึดทุกอย่างของแกให้หมดด้วยความโมโหและสิ้นหวัง คุณมนับจึงหยิบมีดที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมา และแทงคุณอนันต์จนเสียชีวิต ผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา ผมแค่ป้องกันตัว เขากล่าวพร้อมกับน้ำตา ผมเห็นเสื้อเชิ้ตของเขาเปื้อนเลือด ผมกลัวมาก ผมเลยพยายามซักมันเพื่อลบร่องรอย เขาคิดว่าการซักเสื้อจะทำให้เขาพ้นจากความผิด แต่เขาลืมไปว่าเส้นใยจากยูนิฟอร์มของเขานั้น มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คดี รอยคราบเลือดซักใหม่ คดีฆาตกรรม รหัสปริศนา ปิดฉากลงด้วยการสารภาพของคุณมานพและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่มัดตัวเขาแน่นหนา แม้ว่าเขาจะอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว แต่การกระทำของเขาก็ยังคงเป็นอาชญากรรมที่ต้องรับโทษตามกฎหมาย คุณมานพถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ศาลพิจารณาจากพฤติการที่โหดเหี้ยม และการพยายามทำลายหลักฐาน แม้จะเข้าใจถึงแรงจูงใจที่เกิดจากความสิ้นหวัง แต่กฎหมายก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย คดีนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่าไม่มีอาชญากรรมใดที่จะไร้ร่องรอย แม้จะพยายามปกปิด ซักล้าง หรือทำลายหลักฐานมากเพียงใดก็ตาม ความจริงมักจะปรากฏออกมาเสมอไม่ช้าก็เร็ว และนี่คือเรื่องราวของรอยคราบเลือดซักใหม่ คดีฆาตกรรม รหัสปริศนา ที่เริ่มต้นจากเพียงคราบเลือดจางๆ บนเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่ง สู่การเปิดเผยความจริงอันน่าตกตะลึง ผมหวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญของหลักฐานเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจพลิกคดีได้ และได้เรียนรู้ว่าอาชญากรรมนั้นไม่มีทางสมบูรณ์แบบเสมอไป ไม่ว่าจะพยายามปกปิด ซ่อนเร้น หรือทำลายร่องรอยมากแค่ไหน ความจริงก็จะถูกเปิดเผยในที่สุดเสมอ เพราะในโลกของการสืบสวนสอบสวน ทุกสิ่งล้วนทิ้งร่องรอยไว้เสมอ เหมือนกับรหัสลับที่รอคอยการไขออก อย่าลืมกดติดตามช่อง Detective Code M ของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวคดีปริศนา และการสืบสวนสอบสวนสุดเข้มข้น ที่จะทำให้คุณลุ้นระทึกไปกับการค้นหาความจริง ในทุกๆ สัปดาห์ และถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าคุณคิดอย่างไรกับคดีนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับคดีปริศนาใหม่ ที่จะมาเขย่าขวัญและท้าทายความคิดของคุณอีกครั้ง สวัสดีครับ